มาแล้วครับโปรแกรมเต็มรายการนัดใหญ่ครับ ONE ลุมพินีสัปดาห์ที่ 81 นะครับไม่รู้คู่ไหนคู่เอกเหมือนกันอ่ะอยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วกันตัดสินเอาเองว่าใครคู่เอกนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่คู่แรกเลยนะครับกติกาคิกบ็อกซิ่งญี่ปุ่นปะเนี่ยนะครับ คู่ 2 ก็ญี่ปุ่นนะครับเอซากุโอกาซาวาระเจอฤทธิเดชสสมหมายคู่ 3 คิกบ็อกซิ่งครับ ฮิโรกิฮากิโมโตะนี่อดีตแชมป์โลกนะเจออีเลียสเอนาฮาชิก็อดีตแชมป์โลกเหมือนกันนะครับ คู่ 4 ก็ยังคงเป็นคิกบ็อกซิ่งครับทาเครุเจอกับทานซินทานซินเนี่ยมาแทนเจ้าแบ็คแพนเตอร์ เจ้าเสือใหญ่สุริยันเล็กคู่นี้ใครหลับใครหล่นนะครับ เสือคิมกับโอทิสเวคฮอนครับคู่นี้ก็เดือดนะครับชาโดเจอโมฮัมเหม็ดเซซาลานี่ครับมาดูว่าเซซาลานี่มันจะยื่นคางให้ต่อยไหมไฟเนี่ย <laughs> ไฟที่ต่อยกับสิทธิชัยยื่นคางให้ต่อยเลยนะ 3A ก็มาครับ40ยังแจ๋วหรือเปล่าครับเจอกับอาคามฮาเมดี้ครับแล้วก็เสือแบ็คทอบา49เจอกุหลาบดำสจเปียกอุทัย นามิวอานานครับเจอกับซอลินอูครับสองนักชกที่ได้สัญญาไป ONE ใหญ่นะครับ น้องโอฮามะมวยไทยครับพิสูจน์ความแรงของเคียมลันดามาตินะครับแล้วก็คู่เอก 12 นะครับเป็นซูเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์เจอกับโจณัฐวุฒินะครับอ่ะชอบคู่ไหนบ้างแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยนะครับโปรแกรมตามนี้เป็นรายการ ONE ลุมพินีนัดใหญ่ไตรมาสที่ 3 ของปีสนามมวยเวทีลุมพินีนะครับ